มาเกอร์1-1เหรอเพื่อนลุย
มาดิ warm ก่อน warm ก่อน
มาครับวันนี้ก็ดงดิบซีนะครับคลิปนี้ไม่ต้องเปิดเพราะว่าโปรเดิมนะทุกอย่างเหมือนเดิมลิงก์กลุ่มใต้คลิปครับใครอยากเล่นก็มาเนี่ยได้
เนี่ย
Okay.
เล่นของตามมั้งของตามได้ตัวเช่าเพื่อน
นี่ครับ ลิงก์กลุ่มเช่นนี้เลย อันนี้ของใหม่เหรอเพื่อนแอดมินบอกใช่ไหม
เออเป็นกิจกรรมแชร์
ของร้านด้วยจะบอกว่าวันนี้เขานัดให้เราทำอะไรเพื่อนบอกคนดูไปดิ
ให้มาบวกอะดิให้มายำมาดิแล้วเหลือ 2 โตนะเมื่อวาน3 โต
วันนี้ครั้งที่แล้วอ่ะใช่ครั้งที่แล้วแอดมินช่วยเราครั้งนี้แอดมินบอกว่าให้ผมอยู่เกื้อสองคนเหมือนเดิมแล้วก็แอดมินจะอยู่คนในเซิร์ฟดูดิ
ไอ้มินหักหลังอ่ะ
ครั้งที่แล้วเขาก็โยนเราอ่ะไอ้เกอร์เขาเห็นคลิปเราแล้วเว้ยเขาบอกอยู่ว่าให้เอาคลิปมันว่าล้างแค้นที่แอดมินบิดเราที่แล้วจะได้บ้านที่เขาดีแล้วอ่ะ
<laughs>
เขาไม่ตายเลยเห็นไหมล่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยเราตายอยู่สองคน มา
ตอนอะไรวิ่งอยู่นั่นน่ะแอดมินอ่ะบวกปุ๊บเขาวิ่งหนีอ่ะ
ฉีก ฉีกป้อมพาเรางงเนี่ยเราแยกวงกูเรื่องไม่ถูกตากูเล่อ่ะไอ้เหี้ยซ้ายคนขวาคนอ่ะแม่ง
บวกอยู่วิ่งอ่ะ <laughs>
มามึงอ่ะกูอันนี้ที่บองหมดนะครับทุกคนดูไป
ได้
ขออนุญาตซัดเลยวันนี้ มาตึง
จะบอกว่าวันนี้มาตึงเหรอเพื่อน
เฮ้ยกระสุนเลยว่า
พูดกันเลยพูดกันเลยพูดกันเลย
กระสุน
<laughs>
อันนี้คือกะไม่จริงคือไม่ลืมหรอกคือกะว่าจะซัดมึงเม็ดเดียวอะแม็กเดียวหายอะ
อ๋อแม็กเดียวตาย
หมดเลยอะ
แต่ที่ไหนได้
ลืมแม็กมาเพื่อนมา
โอเค มา
ความนี้แหละของจริง
ได้เราต้องวางหลักนะเดี๋ยวไปให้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 มาเดี๋ยว
เอ้ยเราไปที่เดียวกันน่ะ มาเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าหาคุณแล้วคุณเข้าหาผมบ้างดิ
เฮ้ยใส่เซ็ตโกงปะเนี่ย
ไม่โกงครับเอ็ม
ไอโตใส่เซ็ตโกงปะเนี่ย
มึงก็โตเหมือนกัน โตมาชิกกูรู้อะมา
ตัวชิกลู เฮ้ยเกือบตาย
มึงเก่งนะมึงเก่งนะ
โตโหดเกินไม่เก่งครับ
กูมีประสบการณ์ไว้กูดูคลิปมึงดูคลิปเน่บ่อยเว้ยไม่ใช่ไม่ดูคลิปไม่ศึกษาตลอดเว้ย คลิปศึกษาตลอดอะการลงทุนอะ
ฮะ
แตกอะแตก
เอ้ย
ยั งลองไว้ก่อนลองให้ไก่ตื่นให้ไก่ตื่นครับ
โอเค ได้ เฮ้ยโหดจังวะไอ้เหี้ยเปิดทีมืดเลยอ่ะโหดเกินโอเคครับโอเคครับ
วันนี้ผมเอาจริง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 
มีทรงมีทรงงี้มีทรง
มาจะเลยนะกูบอกเลยเจอกูแน่
มีทรงจะชนะเด็กในเซิร์ฟ มีทรงนะ
โอ้ยไม่โดนเลยอ่ะโอ้ยไม่โดนเลยขอยัดถอยนะ
โอเคครับ เว้ยเว้ย
เฮ้ยไม่โดน
ขยันโดดด้วยดิ เพื่อนกูอะ
ยากครับยากครับ
โอเคครับ
วันนี้ผมมาจริงผมมาจริงผมมาจริง
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายโห
คุณเจ็บจริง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 
โหดเกิน <laughs> แก้ไหมหรือจะลุยเลย
โอ้เฮีย เว้ยแก
แก้ได้นะแก้ได้นะ
เอาอีกสตาร์มาเกมเร็วอ่ะ
เฮ้ย
เฮีย เว้ยมึงเก็บของมาหน่อยจัดเสือจัดของอีก รอเลย
มันเกือบไอ้เหี้ยเกือบกดรีไซเคิลไอ้เหี้ยรู้เรื่องเลยนะ
เนี่ยดูมึงดู มึงดูมึงดูมึงดูเขาประกาศ รอเลย
อะไรวะ
รอเลย
รีบมากันนะ
ขอต
2x กับ U จะมาแล้วครับโอ้โห
บ ไอเกอร์1111ปั๊บ
โอ้โห
เนี่ยกูบอกคนในเซิร์ฟเลยอ่ะ
แอดมินเขาเอารีไซเคิลเข้ามาเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ย บอกแล้วเป็นระบบเหลี่ยมเพื่อนกูหลุดเพื่อนกูเขาเก็บแป๊บนึงนะกูหลุดเพื่อนครับมาครับเมื่อกี้เด้งครับเมื่อกี้เด้งครับเมื่อกี้เด้งสู้มือนะ
ครับ โอเคครับเกือบกดรีไซเคิลทิ้งไปเมื่อกี้เนี่ย
มึงดูเขาประกาศดิมึงอ่านเขาประกาศดิกูเข้าเซิร์ฟมากูเห็นเลย
ยูกับ 2X จะมาเสิร์ฟความอร่อยแล้ว
ดูดิดูเขาพูดดิ
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
เฮียเข้าไป เห็นไปอาหารหมาวะเฮีย
ได้เล่นได้เล่นเดี๋ยวเจอกันหน่อยว่ะเดี๋ยววันนี้กูเอาจริงกูบอกแค่นั้นแหละ
เออ ครั้งที่แล้วในสนามรบจริงนี่เกื้อตายบ่อยผมนะ
เพื่อนกูเอาจริงด้วยวันเนี้ย
ครั้งที่แล้วคุณตายบ่อยคุณต้องปรับปรุงนะสนามรบจริงอ่ะครั้งที่แล้วสนาม
แล้ววันนี้เดี๋ยวเพื่อนกูเอาจริงด้วยวันเนี้ย
ครั้งนั้นแล้วผมไม่แตกนะเว้ย
โชว์ไปเว้ยเพื่อนเอาแล้วมึงบอกให้โอ้
เฮ็ดบก อะไรวะ
กูทีเซตให้มึงเนี่ยแล้วมึงไม่เอาโอ้ไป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 เพื่อน
<laughs> คือจะบอกว่ามันก็มีอยู่ก็ไม่ต้องให้ไม่ต้องมาสงสารก็มีอยู่เว้ย
มึงกวนส้นตีนแล้วอันนี้มึงกวนส้นตีนแล้ว โอเค
เอะ
ได้
ยิงของแล้วที่หน้าป่ะ ไม่โดนหรอก
เดินแรงเกินเพื่อน
งง มีการไง มีการไง
มีอาการไง
<laughs> นิดนึงนะนิดนึงนะ
อย่าลืมปั๊มยา
เฮ้ยเยี่ยมถึงเวลาแล้วอ่ะตลกอย่างงี้มันจะเอาจริงอ่ะเฮีย
ขอแก้ดิขอแก้ดิ
เฮ้ยมาเลยดู เฮ้ยนี่ต้องให้พี่ต้อ้งตอบของให้เองไหมน้อง
ได
หรือไม่ต้องของอ่ะตอบให้ไหม
ไม่ดับก็ได้นะ
โอเค
ไม่ดับก็ได้นะได้มาแล้วดิ
ก็ไม่อยู่อ๋อเฮ้ยได้คืนทุนนี่หว่าเฮ้ยแล้วใครสอนมึงติดเลเซอร์เว้ยเขาติดไฟฉายเว้ยลูกซองอ่ะ
อะไรกูไม่ได้ติดของมึงเปล่า
ไม่รู้ว่าเดี๋ยว ของมึงอ่ะมึงรู้จักมาจากบอสอ่ะไอ้เหี้ยมึงเจอเว้ย
จ่าบอสเหรอ
ไม่มีไฟฉายใส่ไม่ได้ดีกว่าเว้ยใส่ได้แค่ปืนอื่น มาข้าง
อะไรกูก็บอกอยู่ว่ากูไม่ได้เอามาเพื่อน
ไอ้เหี้ยบอกแล้วราศีกุมปีเถาะมันบอกแสงสว่างเว้ยเหี้ย
เฮ้ย
มาเลยกูรอแค่แหละ
เอาเรื่องอ่ะ
ธรรมดาธรรมดานิดนึงนิดนึง นิดนึงนะ
เฮ้ยเอาจริงอะจริงอะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มาตรงนี้ดิตรงนี้ดิ
ไม่ชอบไปเอียงว่างั้น
ไม่ชอบมันเอียง เฮ้ยใส่เลเซอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า นิดนึงนะ นิดนึงนะ
กูใส่เลเซอร์ใส่ผมเหรอ อุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ ยวันนี้หยุดมา
<laughs> เฮ้ยมั่นใจว่ะวันนี้ มีความมั่นใจว่ะเฮ้ย
ธรรมดาวันนี้กวาดเรียบอ่ะเก็บไว้คนในตีตัวเองอ่ะโอเคลุยเลยเพื่อนให้อยู่สักวันเถอะว่ะ
โอเคครับ ไปเลยไปเลย
อย่าแกล้งเลยว่ะไอ้เหี้ยโอเคขออนุญาตเลย
มีความมั่นใจนะอันนี้จริงๆด้วยความมั่นใจเต็มร้อยนะ
นิดนึงว่ะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยครับ
ด้วย
มายังเพื่อนมายังวะ
มายังมายังมายัง
ไม่รู้สิ
ดักไว้ดักไว้ข้างบนเนี้ยมึงดักตรงนี้มา
มันรู้หรือเปล่าว่าเราอยู่เนี่ย ไม่สองไว้หล่าไอ้สองมันตรงเป๊ะเลยซึ่งก๋วยเตี๋ยวอะ
ไปมึงดักบันไดแดงไว้สิเพื่อนเฮ้ย
ไม่โดนอะ โอเคครับพี่ ก็
เห็นไหมเนี่ยกูบอกนะ มึงโลกอะไรเนี่ย
โทษทีตกใจนิดนึงนิดนึง
<laughs>
มีอาการแพ้แสงแพ้แสง
เอามาสิเนี่ย ตาย
กูยิงได้กูยิงได้ชื่อกูครับ
เอออย่าไปเกี่ยวชื่อกูชื่อกูชื่อกู
กระโดดกูโดนกูโดนกูโดนกู
เครื่องสูง
โดนบังเล่นบังเล่น
ไอ้เหี้ยแม่งบอกเครื่องสูง
แตกหนึ่งแตกหนึ่งเพื่อนผมมา
เฮ้ยโหดเกินโหดเกินโหดเกิน
แตกสองเพื่อน
โอ้โหโหดเกินโหดที่สุดในโลก
เราเสียอะไรที่เรา
แตกสามเพื่อน
เอาเลยเพื่อนวัดเลยโอ้โห โหดเพื่อน
มันกลัวมันกลัวมันกลัว
โหดจังวะเพื่อนวันนี้เพื่อนโหดว่ะ
ขออนุญาตเลย
UIN นะ #UIN
เดี๋ยวตัว
แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กครับแฮชแท็กเลยครับนี่เซ็ตบงเซ็ตบาร์เกมเบิร์ดอะ
นะวันนี้ Yes
เกมให้ดูอะกูหิวอะ
โหดจัด
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยอยากแตกว่ะ เอาไป3 คิว 4 คิวแล้วเมื่อกี้ตอนนี้กี่คิวด้วย
อะไรเนี่ยเศษเหล็กรีไซเคิลมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้นี่
แล้วพี่กันมาเลยก่อน
รีไซเคิลของไหมเนี่ย
กดผิดไอ้เหี้ยไม่มีปืนใช้ไปมีแค่หัวตัวป่ะว่ามันแบบนี้แต่หลักจะกดใส่
<laughs>
มือหายอ่ะ
กูว่าน่าจะใช่ไอ้เหี้ย
เย้ย
นี่แบบวีเคบ่อย
แม่งกดผิดเดี๋ยวแอดมินเหลี่ยมนะ
แม่งเออระบบนี้เขาทำมา
แอดมินเล่นเหลี่ยมนะอันนี้
ย่อยของเฟิร์สอยู่แก้ของเฟิร์สง่ายด้วยระบบรีไซเคิล
ไม่แตกหนึ่ง
ตัว
เซิร์ฟอื่นไปทำตามได้นะครับอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่
บอกเลยอัจฉริยะนะ
ตอนที่ไปอะ
แล้วคือทำมาแล้วก็เขียนออกใหม่เตือนให้เรียบร้อยว่าใครกดผิดจะไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยแค่นั้นก็ไม่ต้องเสียหายละ
ไปยิงได้นะเอ็กซ์ แดง ทิ้งแต่ตรงนี้
เนี่ย
ชิบหายละ
เลยตรงนี้
เออ
แบบเนี้ยอยู่ไหน
เมื่อวานนะ
เออใช่แต่ตรงนี้เลย
มาแล้วเนี่ย
หน้าระเบียง
เมื่อกี้มันจะเอาอยู่คนเดียวไงมันประมาทอยู่เกินนี่อันนี้ชื่อยูค่านะยูค่านะ
เอาเดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยไอ้โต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 
เอ็นบวกป่ะเอ็นบวกไม่ใช่เอ็นบวกอะไรไม่รู้แอดมินนี่ว่าไอโตแอดมินนี่ก็เอา
โตปีอย่างแรงอ่ะ เออเอาแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งเดียว
ห่าวไหนห่าวดอง
ไอ้เหี้ยไอ้โตเอามาดิเอามาดิ
อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้เอาไปเราอยู่เราอยู่
ไอ้โตเจ็บไอ้โตเจ็บเอ้ยโดนยิงหลังยิว
เอาพี่อาร์ตไปเอาหน่อย
ไม่ตัวเขายากออกยากว่ะ
เจ็บ
ขึ้น
เอามาดิเอามาดิ ไอ้โตไอ้ตัวหักหลังนี่
อันนี้พี่โตโน่มาเนี่ยก็ยามาจีจ่ายมันมากไปไหมน่ะ
นะ คน ละโตคนละโตคนละโต
เย้ย เตะท่าสลัดรถหน่อยไว้สลัดรถหน่อยไว้
มีสองคนนะพี่เห็นไหมชื่อมัน
ไอ้ตัวปลอมไหม
2x ว่า
นี่ไม่รู้ใครตัวจริงไหม แล้ว วันนี้ยิงได้ไงนี่หนึ่งคิวนี่
ไม่ตาย
เฮ้ย
ขึ้นรัวๆคิวฟีดอะ
โอ้โหโหดเกินเพื่อนยิงตัวไก่หรือเปล่าเนี่ย
ไปเลยไหน มี
อุ้ย
ไอ้มินอยู่ข้างหลัง
เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิมันอยู่ไหนวะ
พวกมันโดดสูง ข้างล่างข้างล่างเราข้างเรานู่นนู่นนู่น
มันล็อกแรกแน่เนี่ย
ก็
อะไรอะไรเดี๋ยวอะไร
ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
เออพูดให้มันเป็นคำเพื่อนจะตามไป
สองอีกตัวปลอมเห็นไหมน่ะ
ตามอยู่เนี่ย
ไปแล้ววะข้างบนหัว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 
อยู่ไหน
บอกว่า
กูดักรออยู่
ใช่แบบก่อน
โอ๊ยโอ้โหโดนยิงยิวมันมีของยิวลงมายิว
ซัดอยู่เอา
มันมีของยิว
แค่ใจไม่เหรอ
ไอ้เจ็บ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 ไปโตเจ็บ
ลงมาไหนวะนี่ข้างกูข้างหน้ากูข้างหน้ากู
เอาดิวัดดิวัดดิ
เจ็บมาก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 เกือบตายปังตาย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้โหยิวทั้งนั้นเลย
ชั้นสามชั้นสาม
กูตกกูตก
โอ้โหไอ้เหี้ย ยิวมันเอาไอ้บวกมายิวหลัง
ถอยมาถอยมากูตกตกถอยมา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 
รีบมารีบมารีบมาพวก
วางแล้วเพื่อนวางแล้วให้แตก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 
ชั้น
เอามาดิเอามาดินี่ตรงนี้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 
ให้แตก รู้มือรู้มือ
ข้ามตึกข้ามตึกพี่
ไปไหนหรอวะข้างบนวะข้างบนข้างบน
รับมารับมา
ข้างหลัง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 
รับ
ไอ้มินจะแตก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 ไอ้ก็ตัวจะแตก
มึงเอาเด็กก็ดีอย่าไปเอาแอดมิน เอาตัวบางๆก็ดิมึงบ้าปะเนี่ยโอ้โดนกูโดนปิดกูโดนปิด
อ้าวทำไมอะ โอเค เข้าไปชมไม่ได้เพื่อนมาแล้วมาแล้ว
กูโดนปิดกูโดนปิดกูโดนปิด
มาแล้วมาแล้วเอาบัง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 
โอ้โหยู
ยิงอยู่เอาก็ไปไหนกูอยู่ห้องนึง
ออกมายิวออกมายิวออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
โอ้ ออกไปบอกเพื่อนเลยอ่ะ
ของพี่
แม่งเอ้ย
เอ้ย
ของตัวเดียวของตัวเดียว
นี่
ออกก็ไม่บอกกูเลยอ่ะ
มาได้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 คือมาชนะชนะชนะ
เราวิ่งชนะวิ่งกันนะวิ่งกันหมดเลยชนะวิ่งด้วยนะอย่าลืม
ไปไหนแล้ววะไอ้โตโอ้โห
ก็เอ้ยอยู่นี่โตอยู่นี่ก็โตรถ
มันเจ็บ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  มันโดดวะ
อยู่นี่อยู่ห้องกูอยู่ห้องกูโตโยอยู่ห้องกูพี่โตโยโตโย
วัดดิวัดดิวัดดิ
อยู่อยู่นี่ออก พี่โตโยพี่โตโยพี่โตโย
โอ้โหยิงโดนแต่ตัว
ก็ยามาจีจะ
เฮ้ยยิงแรงอะปืนแม่งแรงจัดเลย
เออปืนอะไรวะ
ปืนไอโตอะ
นี่ข้างล่างกูนะกูนะกู
เอาไปดิไปดิวิ่งตามอยู่น่ะ
อุ้ยแรงจริงแรงจริงมาดิโม แตกหนึ่งเซตเล็กเซตแตก
เจ็บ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  โอ้ไอโตไอโตมัน
นี่นี่ก็นี่
ผิวจังวะ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เจ็บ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 โอ้โหยิงไม่โดนเลยโทษที
ไม่มีมุมเลยไหมไปไหนวะ
ไปไหนละ อยู่กูอยู่กูอยู่กูไปละ โอ้ยเหี้ย มันผิวจังวะ
เออ
บอกไอ้ตัวปลอมนี่ตัวปลอมจริงใช่ไหม
มันถามว่าตัวปลอมจริงไหม คือยังไงวะ หมายถึงว่าตัวปลอมจริงๆไหมหรือเป็นตัวปลอมจริงไหม
แอดมินไง แอดมินไงมันตั้งชื่อ2 x ตัวบอม
คำถามมันดูมันได้งงกันเนี่ยคำถามได้งงนะ
ไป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  นี่ตรงนี้
แล้ววันนี้กูเข้าฟอร์มแบบวิ่งซัดหมดอะเพื่อนไม่กลัวกูไม่กลัว
แล้วดุเลยโตดุเลย
เฮ้ยตัวหลังตัวหลังมึงตัวหลังโอ้ย
โตดุเลย เอาไปดิเอาไปดิ
ตาย ว่ามันยิงหัวสองไม่ตายก็ทำไปปั๊มยา
อุ้ย ปืนแม่งแรงอย่างวะ
เออ
ต่อยมาต่อยมาอยู่
ไหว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 เอาโตโยเอาพี่โตโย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 
โอ้โห
เฮ้ยเอาข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลังเอามาตะกูตะกูมาเข้ามาเข้ามาอยู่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 
เข้ามาเข้ามาเฮียอะไรมันปิดห้องไอ้สัตว์ออกมา
ไหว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 ก็ไหวฟังกูไหวรู้มือให้แท็ก
วัดไอ้โตอยู่เนี่ย
เฮ้ยมึงทิ้งกูเลยเหรอ
วัดไอ้โตอยู่ข้างนอกเนี่ยมาเอามันก่อนดิ
กูอยู่โดนอะไรอยู่เพื่อนกูโดนอะไรอยู่ ก็เอจะแตกก็กูจะแตก ก็กูจะแตกกูจะแตก
มาแล้วมาแล้วมันติดโล่มันติดโล่เพื่อนเข้าไม่ได้อ่ะเข้ามาแล้ว
เข้ามาเข้ามา
อยู่ไหนเอาดิวัดดิ
เอาตะโกนหนึ่งตะโกนหนึ่งมันตัวคำเหมือนกันนี่หว่าเอาตะโกนมันจะออกหนีออกหนีไอ้สัตว์ลุมกูคนเดียวแม่งออกหนีเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไม่ใช่มันเกิดแข่งเว้ยเดี๋ยวต้องให้มันเกิดแข่งบ้างไอ้เหี้ยเอาไปแข่ง
มาแล้วเว้ย กูโดน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ตรงขาตรงขาตรงขาเจ็บตรงขาเจ็บตรงขาเจ็บตรงขาตรงขาไอ้บังอยู่หลังบังตัวอยู่หลังบังตัวอยู่หลัง
ไปเนี่ย ไปเนี่ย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 
บังตัวเจ็บบังตัวเจ็บบังตัวเจ็บฝูแม่ง
โอ้โหกินน้ำวิ่งเราลืมมาวิ่งนะเว้ย
โอ้กูตายเพื่อน
วิ่งจะหมดโอ้โห
โอ้มาเล่นเซเลบักเกอร์เอธรรมดาป่ะมันเอธรรมดาก็เอธรรมดาเว้ย
เอธรรมดาเอธรรมดาไม่ต่างกันมั้ง
สองตัว ว่าอันนี้คือตัวป่วนเว้ยกูอัพไซด์ก่อน
เออ
ปืนมันปืนอะไรวะ
มันต้องเอาเด็กก่อนกูบอกแล้ว
ไอ้เกอร์พูดทีหนึ่งมึงบอกเอาเด็กก่อนแล้วมึงออกไปบวกแอดมินจน
กูแค้นมันอ่ะมันวิ่งอยู่นั่นอ่ะกูแค้นมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยจน กูโดนไส้ลากอะไส้เลื่อนอะเพิ่งจะมาช่วยกูอะไอ้เหี้ย
กูแค้นอ่ะเพื่อนกูแค้น
ถ้ากูไม่บอกกูให้ตายไม่จอบมาเกอร์มาช่วยกูเลย
ไปนี่ รีบมารีบมารีบมา
กู เวลาไปเพื่อนกูมาเกอร์แข่งไปไอเอบอกเดี๋ยวพอแล้วเพราะว่าเราไหวเว้ยพวกนี้มันไม่เท่าไหร่เลยเว้ย
ไอโตเจ็บ กูโดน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 
แม่ง
กูโดนหนักมาก
ไม่ไปถามมาก่อนเว้ยเราจะไม่เสียเซตมันเว้ย
ไม่เสียเว้ยไม่เสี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 ย
โอ้บังเกอร์แข็งบังเกอร์แข็งละเจะบังเกอร์แข็ง
มันไม่คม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 
เจะบังเกอร์แข็งเว้ยเออลืมน้ำวิ่งนะเว้ยวิ่งเพื่อพ่อวิ่งเพื่อแม่ ไป for that
ปิโลกูปิโลกูยูยูยูรีบมายูปิโลกูกูติดโอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย ตายไหม
ข่วยพ่อมึงอะเร็วๆรีบมารีบมารีบมายูยูยูอย่าไปตาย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 
ตายไหม กลับมามามา มามา ชั้นบนสุดป่ะ บนสุดหรือเปล่าบนสุดหรือเปล่ากำลัง
โอ้ยไปไป
มาแล้ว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 
กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
มาแล้วเพื่อน
มันเอากูไม่ตายเว้ยยิวมึงนานจังวะ
ก็มาเจ็บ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 จริงมันด้วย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 เอาไปดิ
กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย เอาเดี๋ยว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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตัวปลอมตัวปลอม
ปิดโลก่อนปิดโลก่อนไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
มาจ้องหาเราเนี่ย ออกมาเหรอ เจ๊มากโหเยอะมาก
โอ้ยโลเหี้ยอะไรโคตรแข็งเลย
ว่าเราเส้นอื่นไปปล่อยโตโย่ไปปล่อยโตโย่ไปเนี่ยมันเข้ามา
เออโตโย่ไป
มันหนีไปมันวิ่งเร็วเหมือนเราไงมัน
รอมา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  มึงไปชนมันก่อนนะมึงไปชนมันก่อนนะเดี๋ยวกูยิง
โดนยิงมันโดนยิง มันโดนยิง ไอ้โตโย่โดนแจมมันจะเข้ามาจะเข้ามันเล็งอยู่เล็งอยู่โตโย่โตโย่
เนี่ยมันเล็กอยู่มันเล็กอยู่มันเล็กอยู่
มันบอกให้บินเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิอย่างเงี้ย
เปิดโลเปิดโลเปิดโล รอหนีรอหนี รอทำไม่ไหวเอาไอ้ขี้อยู่โอ้โห
มันยิงกูเพื่อนเข้าหัวเลยเข้ามาปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ข้างมึงข้างมึง อยู่ข้างข้างนี้
เอามาดิเอามาดิ
มันจุกไว้แล้วตัวละครเหมือนกันคือมองยากเว้ย หัวเยอะมาก
ตัวมันวิ่งไวจัด เจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากไอ้โตเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหเชี่ยมันผิวจังวะ
ยิงอยู่ฟรีกูยิงฟรียิงฟรีเออมันติดไอ้ละ
เดี๋ยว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 
แต่วิ่งไปไหนฉันวิ่งไปน้อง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  ต้องเกิดขังต้องเกิดขังว่ะ
พี่โอ้โห
เกิดขัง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 แล้วขังแล้วขังแล้ว
เจ็บเจ็บ
กูยิงฟรีก็ขังขังก็ยิงฟรีฟรี
อยู่กูโดนยิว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 กูโดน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 
กลับมาเข้ามาเตอร์
พ่อมึงอ่ะกูจะตายไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะมึงปิดเปิดโล่ดิ
กูยิงฟรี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 เก้ายิงมันอยู่มันเจ็บมันเจ็บกู
ไอ้เหี้ย ยิงมีเหี้ยอะไร
มันเจ็บกูมันเจ็บกูมันเจ็บกูมันยิงไม่ได้หรอกมันเจ็บกูเว้ย มันเจ็บกูไม่ก็มึงกูยิงฟรีแต่มึงมูนี่ฟรีแต่เลยเก้ามันยิงไม่ได้มันแค่กูยิงฟรีหมายถึงว่า
ไอ้เหี้ย ยิงกูไม่ได้มันยิงกู
หมายถึงมันยิง
มึงกวนตีนเหรอ
ไม่ใช่มันยิงได้
เอาแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งเดียว
มันยิงมึงไม่ได้ครบ3คนไงเมื่อกี้มันเจ็บ
เจ็บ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 
กูฟรีมากกูฟรี
อายุเร็วๆ
กูฟรีไหมกูฟรีไหมแตกเก็บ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 มึงไม่เล่นดิมึงไม่เล่นต่อดิมึงไม่เล่นต่อดิกูเข้าอยู่เข้าอยู่เก็บเก็บไปเก็บไปเข้าอยู่
ไอ้โตเจ็บโตเจ็บโตแตก หมด หมดแล้วหมดแล้วเก็บแบบเดียวน้องมึงบ้าปะเนี่ย
เกิดของข้างกูเอาดิตะโกนดิตะโกนดิตะโกนดิ
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ ไหนไหนไหนวันนี้แก้แค้นเว้ย
นี่ ไอ้เหี้ย ลุงกว่าเมื่อกี้ลองตั้งกูต้องนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้มันโดดมันโดด โอ้มึงไล่สุดเลยเหรอ
กูแคนอ่ะนี่กู
ตั้งแต่ยิงกูตายนี่มึงเอาใหญ่เลยนะ
ธรรมดาเว้ยเอ้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไล่ดิไล่ดิบวกดิบวกดิบวกดิ
แต่ว่าเดี๋ยว ก็
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วรอดเข้ามารอดเข้ามารอดมันเข้ามา ไปดิวิ่งถอยไปดิ
มาแล้วมา เอาไปเจ็บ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 ริบัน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 
วิ่งเลยไปดิ เอ้ย
เก็บไปเก็บ
ตายหนึ่ง
โอ้แต่ยิงแตกนะ
มึงเห็นหรือเปล่าใครเป็นศพอ่ะ กูมาแล้วอยู่ล่างสุดเฮ้ยเกอร์มึงมองหน่อยเว้ย
มา อ๋ออยู่ข้างล่าง
$100แล้ว
เราต้องเปลี่ยนเซตไหมเราต้องเปลี่ยนเซตไหมเราต้องเปลี่ยนเซตไหมวะต้องเล่น
ไม่ได้อยู่ในสายตาโทษที
A บวกหรือ S วะ S ธรรมดาไป S ธรรมดา
ไม่เราเล่น S ดิเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงเซตเล่นใส่เซต
อ๋อมัน
S มึงก็เล่น S ดิ
มี S ธรรมดาอยู่กูไม่เห็นไงกูไม่เห็น เหี้ยไหม
มั่วไป
มาแล้วเพื่อนกูกระสุนเข้าตัว
เดี๋ยวเพื่อน มา
เดี๋ยวเพื่อนบอกว่ามีตัวเดียวมันจะเราเอากูน่ะเราเอาเราอะ
มาแล้วอุ้ย
มาเด้ลุย
ต้องถามหาเขาไหมเห็นเลย
เขาตีแล้วเขาตี
เห็นด้วย
มา
เราตีใครเนี่ย
มึงไงไว้มึงไงเขากูดิมึงบ้าปะเนี่ย
เขาตึกแล้วขึ้นตึกแล้วกูอยู่ด่านฟ้ากูอยู่ด่านฟ้ากูอยู่ด่านฟ้า
ยากอะไรกูอีกคนเหรอไอ้สัตว์ ด่านฟ้าเฮียอะไร
มึงอยู่ใต้ตีนอยู่ตอนนี้
กูยังไม่เห็นมึง
อ๋อโทษทีเพื่อน
ด่านฟ้าอะไรมึง
โทษทีเพื่อน
มั่วนะมึงมั่วนะมึงพูดมั่วนะพูดไปก่อนนะอันนี้พูดไปก่อนนะ
โทษที กะว่ามันเร็วกว่าไงขึ้นเร็วกว่า รอดมาดิ
อันนี้พูดไปก่อนนะพูดไปก่อนค่อยถึงทีหลังแล้วเปล่าเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
เอามาดิเอามาดิไอ้โตเนี่ยเอามาดิเอามาดิ
ต่อก็ข้างยิงมือเอสองตัวก็ถอยมาถอยมาเอถอยมาเข้าเต็นมา
โตเจ็บ กูจะตาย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 ไอ้ยูยูยูกูจะตายยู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 โอ้โห
มึงไม่เข้าเต็นมาละเพื่อนกูยิงฟรีไปสามตัว
ไอ้เหี้ย ไอ้โอ้โป
เอ็งไม่เข้าเต็นมา
โดนโป
ชั้นสองไอ้ชั้นห้าพี่ โอ้โห
พิงอยู่พิงอยู่
มันโดดสูงเกินว่ะไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ย
พิงอยู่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 น้องพิงอยู่พิงอยู่
เอาไม่แก้ได้แก้ได้ของนี้แก้ได้นะเพื่อน
พิงอยู่น้องพิงอยู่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 
โอเคเพื่อนรอก่อนนะ รอก่อนนะ แข็งใจไหมนะ
กูโดนขังก็
วนก่อนวนก่อนวนก่อน
กูโดนขังก็กูโดนขัง
ไหวนะ
ไหวเพื่อนไหวก็ต่อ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 ก็
ไหวนะเพื่อน ไหวนะ
ไอ้ก็ต่อดิต่อดิต่อ
กูมาแล้วกูมาแล้วนะ
ก็ต่อดิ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 ต่อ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 
กูมาแล้วนะมาได้กลาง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 ถึงนะถึงนะจอดแล้ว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 
จ่อเลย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  จ่อยังไงวะมันเกินเท่าเดิม
ไอ้ตัวเจ็บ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 
ไอ้เกิร์จ่อให้กูเกิร์จ่อให้กู
ไอ้ตัวตายไอ้ตัวตาย
จ่อให้กู ขอบคุณมากเพื่อน
จอดแล้วไอ้ควาย
น้ำวิ่งกูหมดสัตว์น้ำวิ่งก่อน มันจะขังกูสองคนนี้มันเก่งขังเอามั่งดิเอามั่งดิ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายไอ้เหี้ยปืนมันแรงไงวะ
เอามั่งดิ
เอากล่องบอส MVP ระเบิดบอสโบนัสฟาร์มบอสเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขังแต่กู ขังแต่กูไม่เย็ด
แอดมินแม่งแจกของ
แค่หัวตัวมันแค่หัวตัว
เอามาดิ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 
เอ้ยไม่มีน้ำวิ่งว่ะ
ไอโตยิงกูฟรีเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิดูให้กูดิดูให้กูดิ
ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อซื้อซื้อข้างหน้าข้างหน้าเล็กเล็กเล็กตัวเล็กตัวเล็กสามยาย
ได้แล้วได้แล้วไอ้โตตายแล้วกูแก้แค้นละ
แม่งนั่งยิงกูเลยเห็นไอโตหิวแต่นั่งยิงชิวเลยแอดมินอะ
เดี๋ยวมันมาอีก รออะไรอ่ะกูเห็นแล้วไอ้โตนะ
นั่งแบบชิวเลยแล้วกูโดนขังไอสองตัวน่าจะขังกูเว้ยไอโปรเจกต์อ่ะโอ้แม่งกูโดนยำประเจ็ดเลย
โปรเจกต์เหรอ
มันจะขังกูเว้ย
ระเบิดกระทงกว้าง30 เมตรไหนกูลอง
เฮ้ยนี่มันเลยกระทงไปแล้วนะตอนนี้
เอาอีกแล้วเหรอ ไม่รู้อ่ะ damage 3,000
โอ้ย
โอ้ยแรง
เกือบตายเอ้ยน้ำวิ่งหายไปวะเฮ้ยใช่วะระเบิดใส่แล้วน้ำวิ่งหายปะดิน้ำวิ่งหายปะ
เอากูปาไปนู่นหมด
เฮ้ยน้องตาเขปะเนี่ยน้องพี่อยู่นี่น้อง
อะไรวะเนี่ย
ฮะ
ไม่หาย
เอ้ยมันไม่เข้าวะ
มึงปาไปลงนู่น
ไม่เกี่ยว
นู่นลงตึกนู้นคงจะหายหรอก
ไม่เกี่ยวกดใช้เพื่อดับ$500อ๋อแอดมินแจกกล่อง MVP ด้วยเมื่อกี้นี้กูยิงแอดมินได้กูเลยได้กล่องมา
อ๋อมันเก็บมาในตัวเขาเหรอ
เก็บหมดอะ
เราคนเดียวอิ่มเลยไม่แบ่งคนในเซิร์ฟเลยเหรอ
ไม่แบ่งไม่แบ่งไม่แบ่ง
นี่ มันอยู่ที่กู mark อยู่ที่กู mark มันจะขึ้นละ
เราไม่ไปเราไม่ไปไอ้เหี้ยแม่งโกงไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันรวบกูเลยเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อนกูก็ห้าวไม่โดนเลย
เราไหวเว้ยเราไหวเว้ย
แล้วเอสบวกขึ้นมาเอสบวกอ่ะไอ้โตเจ็บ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 โตมาชิกุรู
เอามันดิเอามันดิ โตเจ็บไหนอะโตไหนนะโตมาชิกูรูปะเนี่ย
ก็มันหลายทางก็ระวังก็ลง
เอาเด็กก่อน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 อย่าไปเอาไอ้โต
เล่นไหนเล่นไหนเล่นเต้นเหรอมาดิ ลองหลังเข้าหลังก็กูยิงมันเจ็บอยู่คนนึงตัว
ก็ปิดโล่ดิ
สวยก็พบ
มันไม่กล้าเข้ามามันไม่กล้าเข้ามาหรอกเนี่ยเนี่ยปิดเลยเนี่ยปิดเลย
ไอ้โต
เอาแม่งคนเดียวเนี่ย ไอ้โตเจ็บเจ็บมากโอ้โหมึงไม่ยิงอะเพื่อน
กูยิงตัวเอ็มบวกเจ็บมาก สวยก็เดินเลยดีกว่า
โอ้โหกูยิงไอ้โตกูยิงไอ้โตมึงยิงเอบวก
ยิงตัวเจ็บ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 
ปิดโล่ปิดโล่มึงปิดโล่สิเอาชิบหายได้ยิว
โอ้โห อันนี้ขาใครก็
ไอ้ยิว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 
เราไม่โอ้โหก็ ไอ้เกอร์มันเอาดิวโดฟันกูดิไปแรงมากไปดิวโดอะไรไม่รู้ตีศูนย์
เอ้ย
ไอ้เกอร์ดีเอาตัวรอด
โอ้ ดีแล้วเร็วๆรีบมาโอ้โหตัวไอ้โตวิ่งไวจังวะ
ตรงมาชิกุรู มาแล้วก็ข้างหลังมึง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 
รีบมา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 
มาแล้วก็อยู่ที่เดิมอยู่บนหัวมึงขึ้นมาชั้นนึงขึ้นมาชั้นนึงเจอกูเลย
โอเคโอเคโอเค
ไอเด็ดไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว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 
ไอเด็ดไปแล้ว เด็ดไปแล้ว
เอากูโดดไม่ขึ้นกูโดดไม่ขึ้น
ก็กูตัวอยู่
ไหนเพื่อนไหนเอาดิเอาดิ
เรียบร้อย
ยิงไปดิยิงไปดิยิงไปดิเจ็บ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 ยิงดิมึงยิงสิ
อันนี้กูไม่ยิงเลยมั้งเพื่อน
มึงยิงสิเนี่ยเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บยิง
มันเจ็บแล้วมันหนีกูแล้ว
โอ้มันจะตายห่าอยู่แล้ว
ก็
หลังอยู่
เจ็บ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 
ตายหนึ่ง
ก็ฟรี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 
ไอายุกูโดนยูหลัง
ทำมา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 
เข้ามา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 
รอดูขังอีกนะ
โอ้ยไม่โดนเลย
ที่ไหว
มันเจ็บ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 ตายหนึ่ง
เก็บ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 
เรียบร้อย
ที่กระเป๋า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 
เอาละ
ก็ตัวเจ็บตัวมาชิงรู
ไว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 
กูเลยจะเปิดเอ็นบวกน้อง
อยากได้แค่กระเป๋าคืนนะ
บอกแล้วอย่าปิด เชื่อคนที่มีประสบการณ์ดิ
พี่มีกระเป๋าไหมพี่มีกระเป๋าขอกระเป๋าหน่อย
มันไปไหนเหรอวะนะ
นี่น้องกูน้องกู
พี่กระเป๋าปะ
ห้องนี้ห้องนี้
ขอไหม
ไม่ได้เก็บอะไรเลยเขาดูดร้อยอ่ะตัว
เขาดูดร้อย
ร้อย
เจ๊
ต่อ
มันเดินเข้าหัวกู
โอ้ยมึงเจ็บอะไรกูยังไม่เห็นมันเจ็บเลยเนี่ย
อุ้ยโห15 15 15
มึงยิงมันสิมึงยิงมันสิ
ยิงอยู่เพื่อนกูยิงทุกเม็ดอ่ะเพื่อนทุกเม็ดอ่ะ
โอ้มันจุกมันจุกแล้วอันนี้มันจุกแล้วมันจุกแล้ว
เฮ้ยมันจุกก็โอ้โหแม่งนี่ห้องกู
ไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดียวเลย
กูต้องถือดิวโดด้วยเอา
ไม่ใช่ดิวโดมันคือตีสุดสรุปแต่สีมูเฉยนึกว่าดิวโดชิ้นนะดิอุ้ยอันนี้เจ็บจริงอันนี้เจ็บจริงอันนี้ไม่ได้โม้
กูรออยู่กูรออยู่ มึงยิงเข้ามายิงเข้ามายิงเข้ามาเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาตัวพี่อะ
เป็นเอสแล้วต้องเป็นเอสต้องเป็น
เจ็บโอ้โหกระตุกไอ้เหี้ย เอาไหมนะ
แม่งเอ้ยวิ่ง
เจ็บมากเจ็บมาก
เอ้ยนอนหลอกว่ะ
อุ้ยกวนตีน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 เลยไอ้ยูเอาไหมเนี่ย
หลอกว่ะ
ก็หลุดไปไหน
ไอ้โตมันกวนตีนไหม
ล้างไป
ข้างหลังมาคนนึงตีมาเสริมมาตีมาเสริมมาตีมาเสริมมาตีนู้นละ
ไอ้เหี้ยปืนแม่งแรง
ก็ตีมาเสริมมาตีมาเสริมมาตีมาเสริมมา
ตัวล่อเว้ยไอ้โตมตัวล่อเว้ย เราต้องรอจังหวะเอามันอ่ะ
เฮ้ยตีสุดเกอร์ตีสุดตีสุดแรงมากเกอร์ตีสุด
ออกมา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  ออกมาออกมามาหากูมาหากูมาหากู เอาไปเลยสวน
ตัวโตตัว
ไอ้ตัวเจ็บโอ้โหมันจะตายแล้ว
เจ็บตัวเจ็บตัวชิกู
มันอืดจังเลยไม่โคตรอืดเลย
เก็บ
ตายไอ้ตัวแตก
กูแตกไว้กูคมมาเพื่อนกูมา
เราไม่เกี่ยวร้านกูร้านกูร้านกูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ร้านกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไรคนเราอ่ะไอ้เหี้ย
เอาสุดเลยนะมึงเคมนะเคมนะนี่เคมนะ
คนเราอ่ะคนเราอ่ะคนเราอ่ะไอ้เหี้ยมึงเคมโบเดียปะวะ ชื่อก็หยิบกดมากดอีเว้ย
ไม่เกี่ยววิ่งไว 20%
เออรอมีโตได้ตั้งแต่
ไอ้ยิว
มึงใช้มีดเลยเกอร์ไอ้เหี้ยมึงลองมึงถือมึงหลอกให้มันรู้ก่อนมันรู้แล้วว่าของมันแรงเว้ยของมันแรงเว้ยไอ้เกอร์ไปเอาเซตมาใส่เกอร์มึงไปหลอกเอาเซตเอสใส่แล้วก็มีดนี้ไปเก็บเอาเอสบวกไปเอสบวก
มึงดูดิ damage 700 damage 700อันนี้
เกอร์ไปเอสบวกมา
มีคนไหนขายกระเป๋าสเก็ตบ้าง
บวกถึก
ก็
ไม่ขาย
แต่ไอ้เหี้ยนี่วิ่งไว
ใช้ มึงไปใช้ปืนเดิมไม่มึงใช้ปืนเดิมแต่มึงเปลี่ยนเซตหลอกเว้ยเอาเซตเหมือนกู
บวก 20%
ไม่ขาย
ไปเซตเอสบวกมาเร็วเร็ว
ไม่รู้ว่ารับเท่าไหร่
ไปเซตเอสบวกมาเชื่อกูเชื่อกู
ไม่เอาเอาเดิมนี่แหละอันนี้มันไม่ได้รีขนาดนั้นอันนั้นมัน
เมื่อ3 วันที่แล้วเห็นขายอยู่
เฮ้ยมันแรง
ดีแล้วมันดีกว่าปืนมึงอะมันดีกว่า
กูโดนฟันแรงมากเลยมีด ไม่มีดมึงแต่มีดมึงฟันกูเข้าเนื้อเข้าหนังกับปืนมึงอีก
เดี๋ยวเท่าไหร่ อันนี้ก็วัน 20
เมื่อกี้กูต้องหนีมันเว้ย
ไม่ เกี่ยวเพื่อนยิงเข้าหัวมันก็เข้า
15 เหรอ
เลขบัญชี
เพื่อนมึงอย่าไปคิดอย่างนั้น
แม่ดูดิดูพูดดิดูพูดดิ
ได้พี่เดี๋ยวขอเลขบัญชี
คนโดนฟันมาแล้วเว้ยกูโดนแทงทีแตกอ่ะ
ดูร้าน
มึงโดนแทงเห
เหี้ย
ของง่ายกว่า
รอ โดนแทงที่ไหนไอ้เนี่ยพูดสิ
เออ เป็นรูที่ตูดอ่ะไม่ใช่รูตูดด้วยไม่ใช่รูทวารด้วยโดนแทงเป็นรูเลย เหี้ยแม่ง
อ๋อ
ที่มีสองอันสองอันป้าหมอ
อยู่แก้มก้นเหรอ
เว้ยรูที่สามมาแล้วเนี่ย
มีครับ
โดนอยู่แก้มก้นเหรอ
โอ้
เลขบัญชีมาเลยพิมพ์มาเลย
ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วครับ
นี่แตกหนึ่งนะคงมา
เอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหมเนี่ยเก็บของกันไหมเอ้ยไม่เก็บหรอก
ไม่มีเลย
เป็น
แอดมินเขาไม่แอดตีศูนย์
ลองถึง
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับแป๊บนึง
ให้เราวะ
เขาเรียบแล้วไงเขา
ของแม่งโคตรดีเลยวิ่งโคตรเร็วอ่ะยูกูรู้แล้วทำไมตามมันไม่ทันมันไม่ใช้อันนี้แหละ มันวิ่งเร็วเกินเว้ย
แต่เมื่อกี้กูคาดมีนะขึ้นอ่ะ
เอาอันนี้เคมนะ
ตัวเด็กขึ้นจอเมื่อกี้
ผมวัดโคตรนานอ่ะอันผมวัดโคตรนานอ่ะเพื่อนเคมอันเนี้ย
ว่าผมยิงไอ้ตัวสองตัวนั้นอยู่ลูกสมุนน่ะ
ตาย
ก็มาไหนเกอร์อยู่ตรงกูเพื่อน
ตรงไหน อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างข้างล่างเอาเลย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 ชนเลยชนเลยชนเลย
ใช่ครับพี่
มาเล่นอะไรเอบวกไหว
อยู่ตรง
เอบวกไหวชิว
ไหวไหวเอาเลย
มันจะไม่ไหวแล้ว
ไหวไหวมันขึ้นมายังมันขึ้นมายัง
อยู่ตรงกูเพื่อน
ไปไหนละ
เนี่ยขึ้นบนเนี่ยบนเนี่ยบนเนี่ย
ไปนี่แล้วมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันเจอกูเดี๋ยวมันเจอกูมึงวัดเลย
นี่
มันเจอกู
ขอบคุณครับ
โตมาชิกุรุอะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปเก็บกระเป๋า
อะไรก่อน จะบัก
มันรอรูดเว้ยมันจะมีคนมารูดหลังเนี่ย
ได้
มันวันไหนที่มันวัดอ่ะวันนั้นแหละที่มีคนรูดหลังอ่ะ
พี่ ไม่ผมขายดีช่วย
ก็
เอาเลย
ผมขายคือคนนี้ก็ทำอะไรกันอยู่
เอาเลย มึงปิดโลดิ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 เอาแม่งดิ
รอ
รอทางนี้ดิเฮียรู้ที่มึงไม่ปิดอะรอทางรู้ที่มึงไม่ปิด
มันไปไหนละ เอาแม่งดิ
โอ้
เอาแม่งดิโอ้ตีเข้าทีละ8เองมึงกลัว
ที่พี่ไอ้ขาย
มันเซ็ตอะไรวะหัวเขาทีละเก้าก็
ไอ้ยู
ได้เหรอ
มันเปลี่ยนเซตมาเกอร์กูว่า
กำลังหา
ยิงเขาทีละเก้ากว่าเอบวกจริงเหรอ
ไม่เกี่ยวยิงเข้า12นี่ปืนกูเนี่ย
กูยิงเขาทีละเก้า13ละ 13ละ
โอ้ยยูโดนหนักโดนหนัก
กลับมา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 
ยูโคม่าโคม่าโคม่าอาการโคม่าขนาดหันวะ
อาการน่าเป็นห่วงรอหนึ่งเฮ้ยมันจะมาจริงมาจริง
แป๊บนึงแป๊บนึงนับวิ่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 งเอ้ยอย่าลืม
ถ้ามึงเจอเซเลกมึงเอามีดฟันได้นะเว้ยเอาเซเลกมีดฟันได้นะเว้ยมีดฟัน เออยิงรอยิงรอ
ไม่มันเอาไม่ลงเว้ยมันเอาไม่ลงมันตียิงไม่เข้ากระเป๋าดูดไวอีก
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
50%
โอ้โห
เฮียอะไรวะเนี่ย มาจากไหนวะเนี่ยกูได้มาจากไหนวะเนี่ย
รอให้อยู่เพื่อน
ปืนนี้ damage 2,300
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาทำไมเนี่ย
เข้ามามันดี โหยูมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูไปล่อข้างล่างไงโอ้โหไปล่อเป้าให้คุณผมชี้เป้าอ่ะ
รอเปล่า เอาไปดิ
เฮ้ย
โอ้ยเจ็บไอ้ยูต่อยมายู
โอ้ยเกือบตาย
ถอย
ตัวเขายิงอยู่
รอมันเข้ามารอมันเข้ามารอมันเข้ามาเข้ามาแล้วมึงวิ่งเข้าปิดโด
เฮ้ยเอ็นบีเอ็นบีก็ เบียดคนหนึ่งเห็นเอ็นบวกคนหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นกูเกิลหรอ
มึงอะไปปิดมึง เอาดิเอาดิวัดเลยวัดเลยวัดเลยไหวไหวไหวยูไหว อย่ากลัวอย่ากลัวยูอย่ากลัว
สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่กูสู้อยู่เหมือนที่ยิงมึงไว้เพื่อนกูสู้เต็มที่เว้ย
เอาไอ้โตไอ้โตก่อนเอาไอ้โตก่อน อุ้ยโดนไอ้ยู
ตัวเจ็บตัวเจ็บไอ้ตัวเจ็บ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 ตัวมาชิงกูตัวมาชิงกู ตัวเจ็บจริงตัวเจ็บจริง
ไอ้ยูออกมายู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 ออกมายูออกมา
ตัวเจ็บจริงกูเจ็บเหมือนกันเมื่อกี้กู
กดลอกกดลอกกดลอก ไอ้ยู
ตายเกอร์
ไอ้ยู มันโดดแล้วมันโดดแล้ว
บอกแล้วมันเล่นไม่ได้เว้ย
มันไม่เอามันเหลี่ยม เฮ้ยหลัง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 เฮ้ยไอ้โตไอ้โตมาเลยเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโอ้13 13 13
เจ็บมาก
โอ้ยเกิดกับเพื่อนโอ้โหโดนลูดก็ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ระวังหลังกูบอกแล้ว
เฮ้ยมันล่อซื้อไอ้เหี้ยมันล่อเป้า
บอกแล้ว บอกแล้วตัวล่อ
โอ้
เพื่อนกูเซ็ตหมดแล้วดิ
โอ้ย แค้นว่ะ
โอ้เจ็บ
โอ้โห
โอ
แม่ง้ตามเอฟซีบวก
เหี้ย แม่ง โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากพอดีก็พอได้มันนะครับแหมวันนี้ก็ แปลกๆนะ วันที่1-1แพ้เกอร์ แตกน้อยมากเลยตอนเล่นนัว และเกอร์แตกเยอะแต่วันเนี้ยไม่รู้หาอะไรฟุก1-1ชนะเกอร์ ไอสัตว์แต่แตกในเซฟอย่างเยอะเลยโอ้โหทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอจากไปเท่านี้นะครับลงดิบซีก็มันมากทุกคนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ